ใกล้แล้วครับเงินทอนนี่ใกล้แล้วครับ
สวัสดีครับ
สาม
วันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะพี่น้องตอนนี้
มีแต่เงินทอนเงินทอน
หลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็ เดินจาริกธุดงค์นะครับมา ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ อีกไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงวัดนะครับ อำเภอโพไซนะครับอีกยี่สิบสองกิโล แล้วก็อบตสารพีนะครับ เก้าจุดสี่ กิโลนะครับ
โพไซยี่สิบสองกิโล
บ้านน้องผักแป้นเจ็ดกิโลนะครับพี่น้อง
บ่ต้องก้มครับบ่ต้องก้มครับ บ่ต้องก้มนะครับ ยกขึ้นเลยบ่ต้องก้มครับ เออ
ไม่ต้องก้มนะครับ
บ่ต้องก้มครับเนี่ย หลวงตาเลยครับ
ครับเย็นนี้จำวัดอยู่ที่นี่นะครับ
สาธุครับสาธุครับ นี่นะครับพี่น้องของเรา
ห้าก็ไปตักบาตรกันนะครับ
บ่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับ
เย็นเข้าไปพบท่านได้นะครับ
สาธุครับสาธุครับ
บ่ต้องก้มครับ
สาธุครับ
เนี่ยครับเข้าไปพบได้
สาธุครับสาธุครับ
วันนี้โชคดีที่นี่นะ พักเร็วธรรมดาต้องพักสาม พักเร็ว
สาธุครับสาธุครับ
เย็นนี้ก็เข้าไป ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรได้
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ
ก้มนะครับไม่ต้องก้มนะ ความรวดเร็วนะหลวงตา
สาธุครับ
ไม่ต้องก้มนะแม่ไม่ต้องก้มทำตัวตรง
สาธุครับสาธุครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็จาริกธุดงค์นะครับ เข้า สู่หมู่บ้านแล้วนะครับเนี่ยก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ
ว่างนะว่างเลย
อ่ะนี่นะครับพี่น้องของเรา ก็มารอรับหลวงตานะครับนี่ เต็ม ฝั่งซ้ายของถนนเลยนะครับ
ครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มครับ
สาธุครับสาธุครับ
ลงไปเลยยกขึ้นเลย ยกอ่านะครับไม่ต้องก้มนะครับ
สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
ไม่ต้องก้มนะ
ต่อกันนะครับไม่ต้องก้ม
ไม่ต้องก้มครับ
สาธุครับสาธุครับ
ครับหลวงตาด้วยครับไม่ต้องก้มครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม เดี๋ยวนี้ก็เข้าไปกราบท่านได้นะครับที่วัดนี่
สาธุครับสาธุครับ
ครับจำวัด
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
เดี๋ยวเรามาเก็บครับเก็บเลยครับขาครับ
สาธุครับ สาธุครับ ครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดหน้าวัดแล้วนะพี่น้อง สาธุครับสาธุครับ
คนไหน คนนี้เหรอ
สาธุครับ
ย่อขึ้นไง ย่อนมขึ้นนี่ถวายเป็นย่อขึ้นนะ ย่อขึ้นหมดเลย
ยกเลยครับ ยกขึ้น
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
ต้องก้มครับต้องก้ม
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึงวัดแล้วนะครับ วัด
เจ้าวาดไปปฏิวัติอื่นครับ
วัดพรสวรรค์นะครับ วัดไผ่สวรรค์นะครับพี่น้องเนี่ย วันนี้ หลวงตาบุญชื่นนะครับจำวัดที่นี่นะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าเข้ามาข้างในวัดครับ
กระเป๋าตังค์เก็บด้านหลังเลยครับกระเป๋าตังค์
เขาเป็นด้านหลังครับ
ครับเอาแตะน้ำไว้ครับแตะไว้นะครับ แตะครับ
ครับ
เอามือแตะน้ำด้วยครับกระเป๋าตังค์เก็บด้านหลังครับกระเป๋าตังค์เก็บด้านหลัง
นี่พี่น้องของเราด้าน ในวัดนะครับ รอเยอะ
ของเลยครับ
พี่ครับยกหัวเขามาเนี่ยพี่เออนั่นแหละครับ
สาธุครับสาธุครับ
ไม่ต้องก้มครับ มองดูหลวงตาได้เลยครับไม่ต้องก้ม
สาธุครับสาธุครับ
เออรัวรัวถ่ายลบ
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
เข้าทางไหนเนี่ย
สาธุครับ หลวงตาวันนี้หลวงตาท่าน จำวัดที่วัดพรสวรรค์นะครับ
เข้านะ อย่าเพิ่งเข้ามานะบอกคนที่จะเอาน้ำเข้าไปนะ
เข้ามานะหลวงตา
อ่ะ ครับ สำหรับครับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็หลวงตาท่านมา ธุดงค์มาถึงวัดพรสวรรค์นะครับ ก็จะจำวัดที่นี่นะครับ เวลาตีห้าครึ่งนะครับ ก็จะบิณฑบาตเช้านะครับ เหมือนกับทุกๆวัดนะครับ ที่หลวงตาท่านจำวัดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ท่านกล่องคะ